เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตารางการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาอัปเดตกันว่าปีใหม่แล้วเดือนแรก มีการจ่ายเงินเพิ่มเข้าบัตรหรือไม่
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
มาอัปเดตตารางจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทม์ไลน์การโอนเงินมีการอัปเดตหรือไม่นะคะ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกรมบัญชีกลางสังกัดกระทรวงการคลัง พร้อมโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรกว่า สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านรายอย่างต่อเนื่อง โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนมกราคมดังนี้นะคะ ทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะคะ รายการของวันที่หนึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ ก็จะมีเติมเงินซื้อสินค้า กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท ได้รับ สามร้อย บาทต่อเดือน กลุ่มที่มีรายได้เกิน สามหมื่น บาท จะได้รับ สองร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล ขสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ รายการสุดท้าย สำหรับผู้ที่อยู่ใน กรุงเทพและปริมณฑลย้ำนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมได้ ไปต่อที่ทุกวันที่ สิบแปด ของเดือน สิบแปด มกราคมนะคะ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาท ผู้ถือบัตรจะต้องเป็นผู้ชำระเองหมายเหตุนะคะ ครม.อนุมัติต่ออายุค่าน้ำค่าไฟออกไปอีก เจ็ด เดือน ก็คือตั้งแต่ตุลาคม หกห้า ไปจนถึงเมษายน หกหก นะคะ และทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน มีบัตรประจำตัวคนพิการ ได้รับเบี้ยความพิการ ซึ่งจะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้แจ้งไว้ จำนวน แปดร้อย บาท และและได้รับเพิ่มอีก สองร้อย บาทโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน รวมรับ สอง รายการก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ รายการของวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนสามารถกดเป็นเงินสดและสะสมในเดือนถัดไปได้ อัปเดตล่าสุดตารางโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ